สมาชิกทุกท่านนะครับที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับ ควรจะเข้าหน้าสมาชิกได้ด้วยตัวเองนะครับ เพื่อดู ข้อมูลต่างๆที่ผิดพลาดหรือเปล่าจากการสมัครนะครับ และก็ต้องยืนยันตัวตนในระบบนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วเราก็ใส่เลขสมาชิกเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ก็ใส่เลขสมาชิกนะครับของเราใน บรรทัดแรกนะครับ และรหัสผ่าน นะครับ ซึ่งเป็น สี่ ตัวท้ายบัตรประชาชนนะครับ หลังจากที่เราสมัครเสร็จนะครับ รหัสผ่านของทุกท่านจะเป็น สี่ ตัวท้ายบัตรประชาชนนะครับ และเราสามารถเปลี่ยนทีหลังได้นะครับ กดล็อกอินเข้าไปเลยครับ นะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะมีนะครับ ช่องแรกก็คอมมิชชั่นรวมนะครับ แล้วก็ คะแนนส่วนตัวมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จำนวนแนะนำตรงซ้ายขวา อันนี้มีคะแนนเก่าคะแนนใหม่นะครับ ก็จะมีอยู่ด้านนี้นะครับครับ แล้วก็มีช่องหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ ที่เป็นแถบด้านบนตรงนี้นะครับอ่าก็จะขึ้นมาหน้านี้เป็นเมนูย่อยต่างๆนะครับ ก็จะมีผาแผนภูมิของ upline นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้เข้าไป เราก็จะ มีข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นข้อมูลของเรา ข้อมูลสมาชิก แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ศึกษาดูนะครับ แล้วก็จะมีผังสายงานอยู่ด้านล่างนี้ ถ้าเราเลื่อนนะครับ เราก็จะเห็น ซ้ายกี่คนขวากี่คนจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถดูได้นะครับครับ แต่ในวันนี้นะจะขอสอนนะครับในการยืนยันตัวตนในระบบ ซึ่งสำคัญมากนะครับ เราก็กดย้อนกลับมาที่หน้าแรกนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆนะครับ สมัครเข้ามาที่แรกเลยนะครับ ต้องอัปโหลดเอกสารบัตรประชาชน แล้วก็บัญชีธนาคารนะครับ ในการทำธุรกิจนะครับ ในบ้านเรานะครับ เป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายนี่นะฮะเราจะต้องมีบัตรประชาชนยื่นนะครับ ไม่งั้นผิดกฎหมายนะครับ สำคัญมากๆนะครับ และที่วินัยนะครับ ถ้าท่านไม่ไม่ทำการ อัปโหลดเอกสาร บางทีรหัสสมาชิกท่านจะยังไม่ active นะครับ ถ้าท่านยังไม่ active โบนัสท่านก็ไม่ออกนะฮะสำคัญมากครับ วิธีทำนะครับง่ายมากๆ หลังจากเข้ามาหน้าสมาชิกได้แล้วนะครับ ก็กดที่อัปโหลดเอกสารตรงนี้เลยครับ นะครับ ระบบจะพาเรามาหน้านี้ครับ นะครับ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็สำเนาธนาคาร เราก็กดมุมด้านสีน้ำเงินด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะมีการให้เลือกนะครับว่า ในกรณีที่เป็นกล้องถ่ายรูปนี่ครับ ก็คือเราสามารถกดตรงนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ถ่ายภาพได้เลย ถ่ายภาพบัตรประชาชนได้เลยนะครับ อันนี้เราไม่ใช้นะครับ ผมจะใช้ เลือกไฟล์นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการ บันทึกบัตรประชาชนไว้แล้วนะครับ ซึ่งอยู่ในแกลเลอรี่เราก็กดเลือกไฟล์นะครับ เขาจะดึงเรามาหน้าสมาชิกนี้นะครับ เราก็จะเห็นบัตรประชาชนที่เราบันทึกไว้แล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับก็อัปโหลดมานะครับ ก็กด ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงลูกศรตรงนี้นะฮะกดครั้งหนึ่ง ให้เขาอัปโหลดนะครับอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นในกรณีนะครับ บัตร เลขบัตรเลขบัญชีกับสมุดอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เอาภาพเดิมนั่นแหละครับ กดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกภาพนะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็กดตรง อัปโหลดนี่อีกทีหนึ่งเพื่อให้ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขียวๆแบบนี้ อ่าอย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แบบนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการอัปโหลด เรียบร้อยแล้วเราสามารถ กลับไปยังหน้าหลักหน้าอะไรของเราเราไปดูนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากๆนะครับ